สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมไอซ์กับช่อง Next-Gen Club Ford นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปรับชม Next-Gen Ford Ranger รุ่น XL Plus นะครับ ต้องบอกว่าเป็นกระบะ 4 ประตูยกสูงตัวเริ่มต้นของ Next-Gen Ford Ranger ในเจนนี้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมในรายละเอียดของตัวรถกันนะครับ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่อง Next-Gen Club Ford ของผมด้วยครับ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ โอเคนะครับ ในส่วนของ Next-Gen Ford Ranger รุ่น XL Plus นะครับ ราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ 792,000 บาทเท่านั้นนะครับ มาพร้อมกับสีพื้นฐานทั้งหมด 3 สีนะครับ จะมีสีขาว สีบรอนซ์เงิน และสีดำคันที่อยู่ด้านข้างผมคันนี้นะครับ ในส่วนของระบบเครื่องยนต์นะครับ Next-Gen Ford Ranger รุ่น XL Plus นะครับ จะมาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับ จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Single Turbo นะครับ รวมถึงยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีต่างๆ และก็ดีไซน์แบบใหม่โฉมใหม่ในรุ่นของ Next-Gen Ford Ranger XL Plus เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันในส่วนของดีไซน์ภายหน้าตัวรถของ Next-Gen Ford Ranger รุ่น XL Plus คันนี้กันเลยครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ดีไซน์ไฟหน้าแบบใหม่นะครับ ไฟหน้าแบบรูปตัว C แบบนี้นะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับรุ่น Next Gen XL Plus นะครับก็ยังคงเป็นแบบ Multi Reflector นะครับส่องสว่างได้ดีเยี่ยมนะครับ ในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับ ถ้าเดิมๆนะครับก็จะเป็นกระจังขนาดใหญ่นะครับคาดด้วยสีดำด้าน แล้วก็มีโลโก้ Ford อยู่ตรงกลางนะครับ แต่ว่าคันนี้เพิ่มเติมนะครับอัปเกรดให้กับคุณลูกค้าในส่วนของกระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าอักษร FORD นะครับทำสีดำตัดกับสีขาวนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ LED ที่หน้ากระจัง 3 ดวงด้วยนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ในรุ่นของ Next-Gen Ford Ranger XL Plus นะครับจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ แต่สามารถเพิ่มเติมได้ในส่วนของไฟตัดหมอกด้านหน้านี้นะครับ และก็จะมาพร้อมกับห่วงลากทางด้านหน้าด้วยแบบนี้เลยนะครับ เรียกว่า Next-Gen Ford Ranger XL Plus นะครับ ตัวเริ่มต้นของ 4 ประตูยกสูงนะครับ จัดหนักจัดเต็มในรุ่นของ Next Gen Ranger XL Plus ครับ โอเคนะครับ ดีไซน์ด้านหน้าตัวรถก็จะประมาณนี้ในส่วนของ Next-Gen Ford Ranger XL Plus นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของดีไซน์ด้านข้าง ตัวรถของ Next-Gen Ford Ranger XL Plus กันต่อเลยครับ โอเคนะครับ มารับชมกันในส่วนของดีไซน์ด้านข้างตัวรถของเจ้า Next-Gen Ford Ranger รุ่น XL Plus กันต่อเลยนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับดีไซน์แบบใหม่นะครับมีความเหลี่ยมมีความคมมีเป็นความเป็นสันมากยิ่งขึ้นนะครับมาพร้อมกับฐานล้อที่ขยายกว้างขึ้นถึง 50 มิลนะครับทำให้ตัวรถนั้นดูใหญ่และกว้างขึ้นด้วยนะครับที่สำคัญห้องโดยสารของ Next-Gen Ford Ranger รุ่น XL Plus จะมีความกว้างมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับต่อมาในส่วนของคิ้วล้อนะครับเดิมจะเป็นคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วนะครับคันนี้คุณลูกค้าอัปเกรดเพิ่มเติมให้เป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุดด้วยนะครับเรียกว่าหล่อๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของล้อแม็กนะครับเดิม Next-Gen Ford Ranger รุ่น XL Plus นะครับจะมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาดขอบ 16 นิ้วนะครับแต่ว่าคันนี้พิเศษเพิ่มเติมให้นะครับมีการเปลี่ยนล้อแม็กให้นะครับเป็นล้อแม็กขนาดขอบ 20 นะครับมีออฟเซ็ตด้วยนะครับและก็ใส่รัดด้วยยางนันกังนะครับ265 นั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่ายางอันนี้นะครับสามารถวิ่งได้เหมาะกับทุกสภาพผิวถนนเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะครับทำการจัดทรงให้นะครับยกหน้า 2 แล้วก็หลัง 2 ด้วยนะครับในส่วนของช่วงล่างนะครับ Next-Gen Ford Ranger รุ่น XL Plus นะครับจะมาพร้อมกับดิสเบรกคู่หน้าด้วยนะครับโอเคนะครับต่อมาเลยนะครับในส่วนของครอบแก้มข้างนะครับหรือว่าช่องระบายลมด้านข้างนะครับก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็มีอักษรคำว่าเทอร์โบเป็นสีโครเมียมแล้วก็คาดด้วยสีดำแบบนี้ด้วยละกันนะครับผมต่อมาครับในส่วนของกระจกมองข้างครับมีการดีไซน์ปรับเปลี่ยนใหม่ให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ก็ยังคงในส่วนของความปลอดภัยที่ Ford ยังคงมีมาให้นั่นก็คือ ไฟเลี้ยวอยู่ที่มุมกระจกมองข้างแบบนี้นะครับทำให้ผู้ขับขี่นะครับปลอดภัยมากยิ่งขึ้นในขณะที่เปลี่ยนช่องทางการจราจรด้วยนะครับ ถัดมาครับในส่วนของกันสาดข้างครับผมติดเพิ่มเติมให้นะครับส่วนของเบ้ารองมือเปิดนะครับป้องกันรอยขีดข่วนต่างๆในขณะที่เราเปิดใช้งานตัวรถนะครับผมก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้ครับในส่วนของ คันนี้นะครับลูกค้าได้เพิ่มเติมในส่วนของสติกเกอร์ด้านข้างให้นะครับเบื้องต้นนะครับผมก็มีสติกเกอร์ให้เลือกมากเป็นร้อยๆลายเลยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากตกแต่งรถตัวเองแบบไม่เหมือนใครสามารถ custom ได้เลยนะครับส่งแบบมาให้ผมได้นะครับเรามีทีมงานออกแบบในส่วนของด้านสติกเกอร์ให้โดยเฉพาะเลยนะครับต่อมาครับในส่วนของบันไดข้างครับก็มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะครับให้ดูเข้ากับตัวรถดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นบันไดข้างแบบสีดำล้วนแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เพิ่มในส่วนของ texture นะครับในการป้องกันการลื่นได้ดีเยี่ยมกว่าเดิมนะครับและที่สำคัญนะครับรองรับน้ำหนักได้มากกว่า 100 กิโลกรัมด้วยนะครับสามารถใช้งานได้จริงนะครับต้องบอกเลยว่าบันไดข้างมีมาให้ในทุกรุ่นของ Next-Gen Ford Ranger ที่เป็นตัวยกสูงทุกรุ่นเลยนะครับโอเคครับต่อมาในส่วนของด้านท้ายครับ เรามาดูกันในส่วนของด้านท้ายครับในส่วนของระบบช่วงล่างนะครับ Next-Gen Ford Ranger รุ่น XL Plus มีการย้ายตำแหน่งของโช้คอัพนะครับให้มาอยู่นอกแคสซีนะครับนั่นหมายความว่ารถของเรานะครับจะยึดเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นนะครับในขณะที่เราขับขี่หรือเวลาเข้าโค้งนะครับแล้วก็บรรทุกน้ำหนักได้มากกว่าเดิมด้วยนะครับในส่วนของช่วงล่างนะครับด้านหลังยังคงเป็นดรัมเบรกเหมือนเดิมนะครับถัดมาด้านบนนะครับจะมาพร้อมกับฝาครอบกระบะแบบนี้นะครับ ฝาครอบที่ขอบกระบะแบบนี้นะครับช่วยป้องกันรอยขีดข่วนให้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับช่อง service นะครับที่จะ อำนวยความสะดวกในการติดตั้งอุปกรณ์เช่น roll bar นะครับหรืออุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับเรียกว่า Ford ได้ออกแบบมาเพื่อ ป้องกันรอยและก็เพื่อประโยชน์ในการตกแต่งรถเพิ่มเติมด้วยครับในส่วนของ Next-Gen Ford Ranger XL Plus จะไม่มีบันไดเหยียบข้างท้ายกระบะมาให้นะครับผมโอเคครับเราชมในส่วนของดีไซน์ด้านข้างตัวรถกันแล้วนะครับต่อไปเราไปรับชมในส่วนของดีไซน์ด้านท้ายตัวรถกับเจ้า Next-Gen Ford Ranger XL Plus 4 ประตูเริ่มต้นตัวยกสูงคันนี้กันต่อเลยครับ โอเคนะครับเรามารับชมในส่วนของดีไซน์ด้านท้ายกระบะของเจ้า Next-Gen Ford Ranger รุ่น XL Plus 4 ประตูเริ่มต้นกันต่อเลยนะครับในส่วนของดีไซน์ด้านท้ายกระบะนะครับ Next-Gen Ford Ranger รุ่น XL Plus นะครับจะเป็นดีไซน์ฝากระบะท้ายแบบใหม่นะครับมีความมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของ มือเปิดนะครับแล้วก็ในส่วนของไฟเบรกดวงที่3นะครับถูกย้ายตำแหน่งมาจากทางด้านบนนะครับมาอยู่ที่บริเวณมือเปิดฝาท้ายแบบนี้ด้วยนะครับและในส่วนของ Next-Gen Ford Ranger XL Plus นะครับจะไม่มีกันชนท้ายมาให้นะครับแต่คุณลูกค้าท่านใดที่ต้องการนะครับก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกระบะท้ายกันหน่อยนะครับ ในส่วนของพื้นที่กระบะท้ายนะครับจะสังเกตได้ว่าพื้นที่กระบะท้ายนั้นมีความกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับจะสังเกตได้จาก ซุ้มล้อที่มีขนาดแคบลงนะครับนั่นหมายความว่าผู้ใช้งานสามารถบรรจุสัมภาระสิ่งของได้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วที่สำคัญนะครับสำหรับใครที่เป็นสายช่างนะครับ เวลาเราไปซื้อของนะครับหรือวัสดุต่างๆนะครับที่ใส่มากับพาเลทนะครับเช่นปูนนะครับก็จะสามารถยกขึ้นรถได้ทั้งพาเลทเลยนะครับไม่ต้องยกลงทีละกระสอบทีละกระสอบเหมือนเดิมแล้วนะครับก็สะดวกสบายใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ liner แบบนี้เลยนะครับต้องบอกว่าคงทนแข็งแรงนะครับเราติดตั้งให้เสร็จก่อนส่งมอบทุกคันนะครับผมโอเคครับแล้วก็เดี๋ยวต่อมานะครับ ผมก็ได้เพิ่มเติมในส่วนของสติกเกอร์ติดฝาท้ายให้เพิ่มเติมด้วยนะครับและในส่วนของด้านท้ายนะครับที่ครอบกระบะฝาท้ายนะครับก็ยังมีช่อง service นะครับที่จะทำให้ผู้ใช้งานที่เป็นสายช่างนะครับสามารถทำงานในพื้นที่ของฝาท้ายได้นะครับเรียกว่าใช้งานได้จริงนะครับสะดวกสบายมากๆนะครับโอเคครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟท้ายนะครับขนาดใหญ่นะครับมีการดีไซน์ออกแบบใหม่นะครับให้ดูทันสมัยให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ก็ยังคงเป็นหลอดไฮโดรเจนเหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับเราชมในส่วนของดีไซน์ด้านหน้าด้านข้างและด้านท้ายตัวรถของเจ้า Next-Gen Ford Ranger รุ่น XL Plus กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของดีไซน์ภายในห้องโดยสารและก็เทคโนโลยีการขับขี่ต่างๆที่มีมาในรุ่นของ Next-Gen Ford Ranger รุ่น XL Plus 4 ประตูยกสูงตัวเริ่มต้นคันนี้กันต่อเลยครับไปรับชมครับ โอเคนะครับ เรามาต่อกันในส่วนของดีไซน์ภายในห้องโดยสารกับเจ้า Next-Gen Ford Ranger รุ่น XL Plus กันต่อเลยนะครับ ในส่วนของดีไซน์ภายในห้องโดยสารนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับออกแบบเป็นโทนสีดำแบบนี้นะครับ มีความหรูหรา มีความทันสมัยเพิ่มมากขึ้นนะครับ และก็มาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ น้ำหนักเบาขับง่ายสะดวกสบายครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่มีในส่วนของปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของรุ่น XL Plus นะครับ ก็จะมีมาในส่วนของหน้าปัดดิจิตอล 8 นิ้วนะครับ มีมาให้นะครับ ต้องบอกเลยว่าหน้าปัดนี้นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนตั้งค่าการใช้งานต่างๆ ได้นะครับ ตามที่ ผู้ใช้งานต้องการเลยนะครับ และไฮไลท์นะครับในส่วนของ Next-Gen Ford Ranger รุ่น XL Plus นะครับ นั่นก็คือหน้าจอ Sync 4A ขนาด 10.1 นิ้วนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวเริ่มต้นของรุ่น XL Plus ตัวยกสูงรุ่นนี้นะครับก็มีมาให้แล้วนะครับ ในส่วนของหน้าจอ Sync 4A นะครับก็จะแบ่งการทำงานเป็นทั้งหมด 2 ส่วนนะครับ ในส่วนของด้านบนนะครับ จะเป็นในส่วนของมัลติมีเดียต่างๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับ ก็เป็นในส่วนของระบบแอร์นะครับในการปรับเครื่องปรับอากาศต่างๆนะครับ แต่ Ford ก็ยังคงให้มาในส่วนของระบบ manual นะครับ แล้วก็ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับในส่วนของช่องเสียบ USB USB Type C มีมาให้นะครับ มีช่องวางแก้วน้ำมาให้เนาะแล้วก็ช่องเก็บสัมภาระเพิ่มเติมขึ้นมาให้ด้วยนะครับในส่วนของ Next-Gen Ford Ranger รุ่น XL Plus นะครับ เรามาดูต่อนะครับในส่วนของเบาะนะครับ เบาะให้มาเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับ เป็นเบาะผ้าแบบวัสดุพรีเมียมนะครับ คงทนนะครับ นุ่มนะครับ และที่สำคัญระบายความร้อนได้ดีมากๆนะครับ เมื่อเราจอดรถตากแดดนะครับ แล้วก็ที่เปิดประตูมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งใหม่นะครับ ให้มาอยู่ที่บริเวณด้านข้างประตูนั่นเองครับ ในส่วนของภายในห้องโดยสารก็จะกว้างขวางประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้นะครับ ที่โชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับโชว์รูมที่มียอดขายอันดับ 1-6 ปีซ้อนนะครับโอเคครับ ด้านหน้าด้านข้าง ด้านท้าย และก็ดีไซน์ภายในห้องโดยสารที่ผมพาไปชมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของโปรโมชั่น และข้อเสนอสุดพิเศษกันด้านหน้าตัวรถกันต่อเลยครับ ไปรับชมครับ โอเคนะครับ ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปรับชมกันมาในส่วนของดีไซน์ด้านหน้าตัวรถ ดีไซน์ด้านข้างตัวรถ ด้านท้ายตัวรถ และดีไซน์ภายในห้องโดยสาร แล้วก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next-Gen Ford Ranger รุ่น XL Plus กันแล้วนะครับ ผมคิดว่าน่าจะถูกใจท่านผู้ชมทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ราคาเพียง 792,000 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะได้รับ 4 ประตูยกสูงคันนี้กลับบ้านไปเลยนะครับ ผมต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ากับราคามากๆนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาทดลองขับนะครับมาทดสอบสมรรถนะของ Next-Gen Ford Ranger ได้ทุกรุ่นนะครับที่โชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับโชว์รูมที่มียอดขายอันดับ 1-6 ปีซ้อนนะครับหรือว่าทักมาคุยทักมาสอบถามรายละเอียดด้านใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะ แอดไลน์ ID นะครับหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ผมนะครับสามารถติดต่อมาได้โดยตรงเลยนะครับที่เบอร์นะครับ 0858866455 นะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรายละเอียดตัวรถในรายละเอียดของรุ่นรถต่างๆนะครับหรือว่ารายละเอียดในการจัดไฟแนนซ์นะครับขั้นตอนการดำเนินการการจัดไฟแนนซ์ต่างๆนะครับหรือว่าโปรโมชั่นต่างๆนะครับการแต่งรถต่างๆผมก็มีแบบให้คุณลูกค้าเลือกหลากหลายนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับทักมาคุยกันทักมาสอบถามกันได้นะครับอยากให้ผมรีวิวคลิปไหนอยากดูอะไรเป็นพิเศษนะครับสามารถ คอมเมนต์มาด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก่อนจากกันไปนะครับฝากช่อง Next-Gen Club FORD นะครับฝากท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Next-Gen Club FORD ช่องทางนี้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ